ด้านหลัง นะคะแต่งตัวสวยงามมาร่วมงานพิธีเปิดของเราในวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับและก็ขอกราบขอบพระคุณ อย่างยิ่งนะคะขบวนที่3นะคะที่กำลังเคลื่อนเข้าสู่ สนามโรงเรียนบ้านหัวดงตอนนี้นะคะตามไปด้วยโรงเรียนชุมชนบ้านดงบังค่ะ โรงเรียน ชุมชนบ้านดงบังนะคะ สีประจำโรงเรียน คือสี ฟ้าเหลืองนะคะ ก็กำลังเดินทางเข้ามานะคะเคลื่อนขบวนเข้ามา อย่างกระฉับกระเฉง นะคะคล่องแคล่ว นะคะ นะคะแต่ละขบวนไม่มีใครยอมใครเลยนะคะดรัมเมเยอร์เอ่ยชุดใหญ่ชุดเล็กจัดเต็มเลยนะคะ เนื่องจากโรงเรียนชุมชนบ้านดงบังก็เป็นโรงเรียนใหญ่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องตั้งสองแถว นะคะ ถึงจะมีพื้นที่เพียงพอนะคะสำหรับจำนวน นักกีฬานะคะ
ค่ะ ขบวนดรัมเมเยอร์นะคะ น่าจะเป็นน้องๆในระดับชั้นป .1 ถึงป .3 นะพี่สร้อยเนาะน่าจะไม่ใช่อนุบาลค่ะตัวโตน่าจะอยู่ในระดับชั้นป
ชั้นป .3 ค่ะ น่า ค่ะ
.1 ถึงป .3 สวยมากเลยนะคะ มาด้วยชุดสีแดงเลยนะคะ
สีแดงนะคะ แล้วก็ถือคทากรสี
ค่ะ
น้ำเงินนะคะ
แล้วก็ตามด้วย ขบวนแฟนซีชุด
ขบวน แฟนซีน่ารักน่ารักค่ะ
นะคะแฟนซี